สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา บรรยากาศท้องทุ่งนา แล้วก็สิเว้าไปพร้อม ก็คลิปนี้นี่ สิมาพูดถึงว่า เป็นหยังทำไม ผมถึงหว่านข้าวในช่วงกลางเดือน มิถุนาอืม กาพี่น้อง คือ เวลาผมเฮ็ดนานี่พี่น้องผมสิวางแผน เอ่อคือถ้าเราหว่านข้าวในช่วงไอ้กลางเดือนมิถุนานี่ บัดยามมันงอกมาในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยพี่น้อง คือยังไงยังไงนี่นาหว่านนี่ ร้อยทั้งร้อยพี่น้อง ร้อยทั้งร้อยนาหว่านนี่ หญ้ามันหลายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนาหว่านนาหยอดเออนาคือไอ้หญ้ามันหลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่พอเรารู้ว่าหญ้ามันเยอะนี่พี่น้อง เราก็ต้องวางแผน วางแผนอันไหนวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะกำจัดนะพี่น้องเพื่อที่จะกำจัดหญ้าคืออย่างผมนี่ ผมสิหว่านข้าวในช่วงไอ้เดือนมิถุนา เออส่วนมากก็จะ บางปีก็ <coughs> ต้นเดือนบางทีก็ กลางเดือน ก็ก็แล้วแต่สะดวกอืมแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ผมพร้อมเมื่อใดแต่ส่วนมากนี่ ผมสิหว่านข้าวเดือนมิถุนาพี่น้อง ผมสิหว่านข้าวในเดือนมิถุนา เออเพราะว่าหยังเพราะว่าพี่น้องถ้าเราหว่านข้าวในเดือนมิถุนานี่ มิถุนากรกฎาสิงหาช่วงกลางเดือนสิงหานี่ ผมสิตัดข้าวพี่น้องผมจะตัด ผมสิตัดใบข้าว เออเพื่ออะไรเพื่อที่จะกำจัดหญ้านั่นแหละ เออมันสิได้สองเดือนพอดี เพราะว่าพี่น้องข้าวนี่ อย่างน้อยๆนี่ที่จะให้มันมีประสิทธิภาพนี่ ถ้าเราสิตัดนี่ข้าวนี่ อย่างน้อยนะพี่น้อง ต้องสองเดือนขึ้นไปนะ เออสองเดือนขึ้นไป เออเพราะว่าหยังเพราะว่าข้าวสองเดือนนี่พี่น้อง ข้าวสองเดือนนี่ มันสิแทงยอดมันจะแทงยอดได้ดีกว่าข้าวที่อายุเดือนกว่าๆเด้ เออ พอมันแทงยอดได้ดีนี่มันก็มันก็จะพุ่งหนีหนีหญ้าได้เร็วพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ ก็คือที่ผมบอกเฮ็ดนาเฮ็ดหยังคือต้องวางแผนล่วงหน้าเออต้องวางแผนล่วงหน้าต้องไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังมีแผนสำรองแผนหนึ่งแผนสองเออแต่ผมนี่ผมก็สิกะคืออย่างผมหว่านข้าวไว้เดือนมิถุนานี่ ผมก็จะวางแผนไว้ว่าผมจะตัดในช่วงกลางเดือนสิงหา เออ เพราะว่าอิหยังอีกสาเหตุหนึ่ง ก็คือพี่น้อง หญ้านี่อยู่ในนานี่ อายุสองเดือนนี่ หญ้ามันสิเริ่มแก่แล้วเด้พี่น้อง เออ หญ้ามันเริ่มแก่แล้วนะ เออ ถ้ามันงอกสองเดือนนี่ พอๆกับข้าวนั่นแหละ เออ พอ พอหญ้ามันเริ่มแก่นี่ เฮาก็ตัดพี่น้อง เออ ตัด ตัดข้าว ทั้งตัดข้าวทั้งตัดหญ้านั่นแหละ แล้วหญ้านี่ถ้ามันแก่แล้ว เริ่มสิแก่แล้วนี่ ถ้าเฮาตัดนี่ มันจะไม่ มันจะไม่ มันจะไม่งอกนะพี่น้อง เออ มันสิบ่งอกคือหญ้าอ่อนเดะ เออ แต่ถ้าหญ้าอ่อนๆนี่ หรือว่าหญ้าที่กำลังเพิ่งเกิดนี่ ถ้าเฮาตัดไปแล้วนะ มันแฮ่งขึ้นงามกว่าเก่าพี่น้อง อืม เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเฮาหว่านข้าวกลางเดือนมิถุนา เออ นับไปกลางเดือนมิถุนา สิบห้า มิถุนา สิบห้า กรกฎาคม สิบห้า สิงหา ช่วงกลางเดือนสิงหานี่เฮาก็ตัดเลยทั้งหญ้าทั้งข้าว เออ มันก็ช่วยนะพี่น้อง ช่วยให้การตัดข้าวแล้วก็ช่วยในการกำจัดวัชพืชให้มันมีประสิทธิภาพดีขึ้น อืม ว่าง่ายๆก็คือเฮ็ดนานี่ต้องมองถึงอนาคต มองถึงอนาคตด้วยว่า ถ้าหญ้ามันขึ้นมานี่เฮาสิเฮ็ดแนวใด เออ มันต้องวางแผนนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ้ยสะดวกตอนไหนก็จัดตอนนั้นเลย บ่แม่นเด้พี่น้อง เออ มัน มันต้องมีแบบโครงการระยะยาว มันเหมือน เขาเรียกว่าอิหยังนะ แผนไอ้ แผนยุทธศาสตร์สิบปี แผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปี เหมือนรัฐบาลประยุทธ์นะพี่น้อง <laughs> เออ เอาง่ายๆซะ เออ ต้องมีแผนยุทธศาสตร์ เออ มีแผนหนึ่งแผนสองว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติหว่านมิถุนานี่ ถ้าน้ำมันมาเร็วปุ๊บ หรือหยังปุ๊บนี่ มันก็บ่มีหญ้า เออ พอมันไม่มีหญ้าปุ๊บ เราก็ไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้ แม่นบ่ เออ คือถ้าหว่านในช่วงเดือนมิถุนานี่ ประมาณสักกลางเดือนกรกฎาคม ภายในระยะหนึ่งเดือนน่ะ น้ำมันมาพอดีเลย เออ ถ้าน้ำมันมาพอดีปั๊บนี่ หญ้ามันก็น้อย เราก็ถ้ามันฟลุกๆหน่อยก็ เราก็ไม่ต้องตัดข้าวก็ได้พี่น้อง อืม แต่ถ้าสมมุติว่าเราหว่านข้าวไปในช่วงกลางเดือนมิถุนา แล้วในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม น้ำมันบ่มา เออ จนฮอดสิงหาพู้น น้ำมันจั่งมา หญ้ามันก็สิหลาย เออ เราก็เตรียมแผนสองไว้ว่าเราจะตัด แม่นบ่ เออ เรา เราต้องมีแผนหนึ่งแผนสองไว้พี่น้อง เพื่ออะไรก็เพื่อ เพื่อที่เราจะควบคุมนี่แหละพี่น้อง ควบคุมข้าว ควบคุมนาเรา ไม่ ไม่ให้มันมีหญ้าแหละ เออ ถ้า ถ้าน้ำมันมาพอดีเราก็ ก็ถือว่าฟลุกไป แม่นบ่ เออ แต่ถ้าน้ำเฮาบ่มาก็หญ้ามันหลาย เฮาก็มีแผนสอง คือจะตัดข้าวในช่วงกลางเดือนสิงหา เออ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เฮ็ดอิหยังก็ตามพี่น้อง ต้องมีการวางแผน อืม วางแผนว่า เฮ้ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บนี่ เราจะแก้ยังไง เออ ถ้ามันเป็นข้าวมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เฮาสิแก้แนวใด มีขั้นตอนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม อืม เฮ็ด เฮ็ดนาให้มันมี เขาเอิ้นว่าหยัง มีหลักการ มีขั้น มีตอน มีแผนหนึ่ง แผนสอง เออ แม่นบ่ ต้องวางแผนล่วงหน้า เออ ถ้าเราทำอะไรแบบไม่วางแผน ทำอะไรแบบ เจออิหยังเฮ็ดอิหยังแก้ในหน้างานเลย มัน มันก็บ่แม่นพี่น้อง เฮา เราต้อง เพราะฉะนั้นน่ะ บ่ว่าแต่เฮ็ดนาแหละพี่น้อง ไม่ว่าจะทำนา ไม่ว่าแต่ทำธุรกิจอิหยังแหละ คือมันต้อง มันต้องวางแผนก่อนน่ะพี่น้อง วางแผน อือ ผมแนะนำว่าชาวนามือใหม่นี่ ต้องวางแผนพี่น้อง ต้องวางแผน ต้องศึกษา ต้อง เขาเอิ้นว่าต้องมีความรู้แหน่จักหน่อย เออ หมั่นหาศึกษาข้อมูล เออ ส่วนสิตัดข้าวหรือบ่ตัดข้าวนี่ ดูหน้างานอีกทีหนึ่ง อืม ถ้าหญ้ามันเยอะ เราก็ตัด แต่ถ้าหญ้ามันไม่เยอะ เราก็ไม่ต้องตัดก็ได้ อือ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นมีแผนหนึ่งแผนสองเสมอ อืม รองรับไว้ อืม กะแนวใดก็ฝากเป็นแนวทางพี่น้อง ฝากเป็นแนวทางสำหรับไผที่คิดจะหว่านข้าว คิดจะทำนา อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนนะพี่น้อง เออ ที่ผมเว้าไปก็พูดในสไตล์ของผม เออ พูดในแนวคิดของผม อืม แม่นบ่ ส่วนใครมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง ฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม